สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก่อนอื่นขอแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะพี่ชื่อนางสาวฉัตรจงกลคุ้มทรัพย์ เป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์และกิจกรรมองค์กรของบริษัท Eastern Energy Plus จำกัด หรือเรียกง่ายๆสั้นๆว่า EEP Group ค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะพาทุกคนมาดูกิจกรรมเพื่อสังคมของเรา นั่นก็คือกิจกรรมขุดลอกคลองในระยะทาง 3.4 กิโลเมตร ในคลองทับนางและคลองเล้าหมูที่ตั้งอยู่ระหว่างตำบลแพรกษาใหม่และตำบลบางพลีใหญ่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ซึ่งการขุดลอกคลองครั้งนี้นะคะ เป็นการเปิดทางน้ำไหล และช่วยขุดชวาและดินเลนอีกด้วยค่ะ ซึ่งกิจกรรมเพื่อสังคมของเรานะคะ มีอีกมากมายขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เรา โดยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube EEP Group Thailand ค่ะ วันนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย